ครับ เราก็จะมาอัปเดตแบตเตอรี่ LN3 ค่ายของ YUASA กันต่อนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้เครื่อง Foxsur ชาร์จ มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะมาวัดค่าความถ่วงจำเพาะกัน ว่าแต่ละเซลล์แต่ละช่อง ค่าน้ำกรดเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาชมช่องที่ 1 กัน ช่องเซลล์ที่ 1 นะครับแบตเตอรี่ CCA สูงก็จริงนะครับ แต่ว่าค่าความถ่วงจำเพาะนะยังไม่เข้มพอนะครับค่าความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ประมาณ 1250 ประมาณ 1250 นะครับนะประมาณ 1250 ผมก็จะชาร์จจนกว่ากรดจะเข้มนะครับ ชาร์จจนกว่าค่ากรดจะอยู่ที่ประมาณ 1260 ถึง 1270 นะครับค่ากรดยังไม่เข้มนะครับนะค่ากรดยังจืดอยู่ ช่องที่ 2 เท่ากันกับช่องที่ 1 นะครับความเข้ม มาชมช่องที่ 3ช่องที่ 3 ก็เท่ากันนะครับ ชมช่องที่ 4 ช่องที่ 4 ก็เท่ากัน ช่องที่ 5 ช่องสุดท้ายก็ได้ชาร์จมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมโดยใช้เป็นตัว Foxsur เครื่องนี้นะครับตัว Foxsur เครื่องนี้กระแสการชาร์จนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.5 แอมป์นะครับ กระแสการชาร์จลงตัว LN3 ลูกนี้นะครับ 1.5 แอมป์อุณหภูมิที่ตรวจจับได้นะครับ อุณหภูมิภายนอกนะ 36 องศาเซลเซียสส่วนโวลต์นะครับอยู่ที่ 14.2 โวลต์นะครับ โดยอ่านค่าจากตัว Foxsur ขนาด 10 แอมป์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ LN3 ลูกนี้นะครับ จากนั้นผมจะมาเช็คค่า CCA เพิ่มเติมนะครับ ลองมาวัดค่า CCA ดูกันหน่อยซิว่า หลังจากที่เราชาร์จมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าค่ากดยังไม่ได้นะครับผม ค่ากดยังไม่ได้ ต้องชาร์จและฟื้นฟูไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผม ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับผม ถึงค่ากดถึงจะเข้มนะครับ ประมาณนะ เดี๋ยวลองถอดเครื่องบ็อกเซอร์ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะนำเครื่องมือมาเช็คสุขภาพแบตกันดู หลังจากที่เราชาร์จมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ค่าโอห์มนะครับ หรือว่าค่า IR นะอยู่เท่าเดิมนะครับ 3.4 มิลลิโอห์มเท่าเดิม 100% เหมือนเดิม ส่วนโวลต์นะครับ โวลต์อยู่ที่ 13.2 โวลต์นะครับ ส่วนหน้าที่ 3 นะครับ 100% per sec สมบูรณ์แบบนะครับ CCA อยู่ที่ 919 แอมป์นะครับ แบตของลูกนี้นะครับ เป็นYUASA แบตมือ 2 CCA ที่สามารถทำได้ณตอนนี้นะครับ ที่วัดค่าได้ณตอนนี้นะครับ 919 CCA นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ค่ากดค่าความถ่วงจำเพาะยังไม่เข้มดีพอนะครับ เราก็จะฟื้นฟูอีกสักนิดนึงนะครับ ฟื้นฟูอีกสักนิดนึง คือก็ชาร์จและฟื้นฟูนะครับผม ลองชาร์จดูก่อน โดยใช้เครื่องตัวนี้นะ CCA สูงก็จริงนะครับ แต่ว่าค่ากดผมยังไม่พอใจนะ ผมยังไม่พอใจ ผมจะให้กดเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมนะครับ ค่ากดตรงนี้ ค่าความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ประมาณ 1250 1250 นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง 1260 เลย ก็จะให้เครื่องชาร์จนะครับ ชาร์จไฟให้เต็มก่อน ถึงจะเอาไปใช้งานกับรถยนต์เวลาเพราะว่าเราอัดกระแสแอมป์ลงยังแบตเตอรี่เต็มที่แล้วนะครับ อัดกระแสไฟลงเยอะๆนะครับ จะได้เวลาใช้งานจะได้มั่นใจในแบตเตอรี่นะครับ ส่วน แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มีปฏิกิริยาดีนะครับ แล้วก็เป็นแบตใหม่ด้วยนะครับปี 68 นะครับแบตปี 68 แบตมือสองก็จริงนะครับ แต่ว่าสภาพดี ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แบตลักษณะแบบนี้นะครับแบตสภาพดี เป็นแบตมือสอง ราคาย่อมเยานะครับ ใช้งานได้ยาวๆ มาชม เซลล์ที่ 1 ฝั่งนี้ แผ่นธาตุสวยนะครับ แบตใหม่อยู่แผ่นธาตุดีนะครับ เซลล์ที่ 2 มีปฏิกิริยาดีนะครับ เซลล์ที่ 1 ก็ มีปฏิกิริยาเล็กน้อย เซลล์ที่ 2 มีปฏิกิริยาดี เซลล์ที่ 3 นี้ก็มาดีครับ เซลล์ที่ 4 มีปฏิกิริยาดีครับ เซลล์ที่ 5 โอเค สวยงาม เซลล์ที่ 6 เซลล์ที่ 6 รู้สึกว่าอยากช้าอยู่นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องฟื้นฟูให้ แบตเตอรี่ ทำงานเทียบเท่ากันก่อนนะครับผมนะครับ เซลล์ที่ 6 ช้าอยู่ รอเซลล์ที่ 6 กระตุ้นเซลล์ที่ 6 ให้ทำงาน เทียบเท่ากับเซลล์เพื่อนๆเขาก่อนนะครับ เซลล์นี้ช้าอยู่ กระตุ้นเสร็จปุ๊บก็จะใช้เป็นโหมด repair ต่อครับ เพราะว่า แบตเตอรี่ รู้สึกว่า เซลล์ฝั่งด้านริมๆนะ ฝั่งด้านริมทั้งสองข้าง เขาจะมาช้านิดนึงนะครับ ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องกระตุ้น โดยการฟื้นฟูเล็กน้อยนะครับ เพื่อว่าให้แบต มีประสิทธิภาพ การใช้งานที่ดีนะครับ หวังว่านะครับ หวังว่า ก็มาอัปเดต ตัวแบตเตอรี่ LN3 ให้ชมกันนะครับ ก็วัดค่าความถ่วงจำเพาะให้ชมเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปก็คือต้อง ฟื้นฟูต่อเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแบตยังมาไม่เต็มร้อยนะครับผม ยังมาไม่เต็มร้อย CCA สูงก็จริงนะครับ แต่ว่าแบตยังมาไม่เต็มร้อยดี ผมก็จะ ฟื้นฟูให้เซลล์ด้านข้าง 2 เซลล์นะครับด้านขั้วลบ แล้วก็ด้านขั้วบวก ให้เขามีปฏิกิริยาเทียบเท่ากันกับ 4 เซลล์ตรงกลางก่อนครับ ถึงจะ นำไปใช้งาน เวลา ไดชาร์จรถยนต์ผลิตกระแสแอมป์ ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะได้เสถียรดีขึ้นนะครับ หวังว่านะครับ หวังว่า สภาพด้านข้างครับ สวยงามครับ ฟอนต์ตัวหนังสือโทนสีดำนะครับแบตเตอรี่ใหม่ นะครับ ตัว Foxsur เขาก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นโหมดCAR อยู่นะ โหมดชาร์จนะครับผม โหมดชาร์จรถยนต์ธรรมดานะครับผม โหมดชาร์จอยู่ ยังไม่ได้ใช้เป็นโหมด repair นะครับ ถ้าโหมด repair ก็เป็นการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ก็แบตเตอรี่ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับผมนะครับ ดูจากสถานะตรงนี้นะ ที่ผมซูมให้ดู แบตเตอรี่ก็ ใกล้จะถึง 100% แล้วครับ ใกล้จะเต็มแบบ 100% แล้วกำลังกระพริบอยู่ ถ้าแบตเตอรี่เต็มจริงๆ เขาจะขึ้นว่า full นะครับ เครื่องเขาจะตรวจจับว่า full ตัว Foxsur เครื่องนี้นะ อันนี้อุณหภูมิ กระแสการชาร์จลงแบตเตอรี่ 1.4 แอมป์นะครับ 14.2 โวลต์ 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมินี้น่าจะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมิภายนอกเครื่องนะ ไม่ใช่อุณหภูมิภายในแบต นะครับ ทำงานดีครับเครื่องนี้ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ เครื่องชาร์จ แล้วก็ฟื้นฟูได้ด้วยนะครับผม จะแปะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็มีพอมีอยู่นะครับผม เครื่องชาร์จที่สเปคดีๆนะครับ ผ่านการ test มาแล้วล่ะ ก็จะคัดสรร เครื่องชาร์จดีๆ มาไว้ฝาก FC กันนะครับ เผื่อท่านใดเอาแบต อยากเอาแบตไปใช้งานแล้ว แบตเตอรี่ไฟอ่อนอย่างนี้ครับ ก็ชาร์จโดยเสียบ ปลั๊กไฟบ้านก็ชาร์จได้เลยนะ มีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับผม เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ตอนนี้ราคาถูกลงเยอะแล้ว ราคานี้เข้าถึงได้เกือบทุกคนแล้วนะครับผม ราคามัน บางตัวนี้ 200 บาท 300 บาทก็มีแล้ว ราคาถูกมากนะครับ เครื่องชาร์จ แล้วก็แถม ฟื้นฟูได้ด้วยนะครับผม ชาร์จแล้วฟื้นฟูได้ด้วย นะ ครับ คลิปนี้ผมก็มาอัปเดตเจ้า YUASA LN3 ให้ชมกันนะครับผม ก็ CCA ก็ดันขึ้นมาถึง 900 นิดๆแล้วนะครับ ก็จะลองดันขึ้นอีกนิดนึงนะผม จะลอง ดัน CCA ขึ้นอีกจะถึง 980 หรือเปล่านะครับ ลองฟื้นฟูดู อัดกระแสลงเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เป็นผลดีกับ ผู้ใช้งานแล้วก็เป็นผลดีกับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัดกระแสแรงนะ ผมชาร์จแบบ auto นะครับ ชาร์จแบบ auto ไม่ได้ชาร์จ ใช้ตู้เชื่อมโมไม่ได้ชาร์จลักษณะแบบนั้นนะครับ ใช้เป็นแบบเครื่อง ฟ็อกเซอร์ขนาด 10 แอมป์ชาร์จแบบ โหมด auto นะครับผม ตัดเองเต็มแล้วก็ตัดนะครับ ก็มีข้อมูลมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลตรงไหนมาอัปเดต คลิปนี้ผมก็มาอัปเดตค่าความถ่วงจำเพาะนะครับ ให้ชม FC ที่ติดตามนะครับผม เผื่อท่านใดมีแบตเตอรี่ลักษณะแบบนี้อยาก มีเครื่องชาร์จอยู่เครื่องนึงก็ ทำในลักษณะแบบนี้ก็เพิ่มค่า CCA ได้นะครับ